มันมีร้านขนมจีนบุฟเฟ่ครับพี่ราคา 99 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าพี่ต่อ
ครับ
ว่าเราจะสามารถกินขนมจีนบุฟเฟ่ได้คุ้มค่าแค่ไหน
เดี๋ยวถ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวมันก็ไม่ได้แดกขนมจีนอีก
ผมกลัวว่าเราจะกินไม่คุ้ม
ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตพี่เขาว่าเราขออนุญาตเอาชามมาเองนะ ทุเรศให้สุดไปเลยแหละ <laughs> อย่าไปลังเล วันนี้เป็นวันสงกรานต์
เป็นวันสงกรานต์ เดี๋ยว ไอ้เหี้ยสงกรานต์ปลอมเปล่า
<laughs> สงกรานต์ปลอมครับ
สงกรานต์ปลอมจริงๆไอ้รอบนี้
คือว่าวันที่ถ่ายเนี่ยนะคือช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ครับ ครับ
นะครับผมที่เขาหยุดชดเชยให้เรา
ฮะ
นี่ตั้งแต่ออกจากบ้านนี่เปียกเลยนะ
คนสาดน้ำมาตลอดทางเลย
เหงื่อเนี่ยชุ่มจักรแล้เลยเนี่ยขาดตะบองเพชรกับอูฐนิดเดียวเองนะเมืองไทยนะพูดตรงๆเลยนะพี่
แม่งร้อนชิบหายเลย
นะผมซึ่งจริงๆเนี่ยวันนี้เราวางแผนว่าจะถ่ายร้านร้านหนึ่งเป็นบุฟเฟ่เค้กแม่งปิด
ฮะ ครับ
<laughs> ก็เลยหาในเน็ตพี่ ว่ามีร้านอะไรน่าถ่ายบ้าง
น่าสนใจ
นะครับผมเดชะบุญฮะใกล้ๆออฟฟิศของเรา
ครับผม
นะครับผมแถวๆราชพฤกษ์มันมีร้านขนมจีนบุฟเฟ่ครับพี่ซึ่งพี่ต่อเนี่ยเหมาะมาก
ทำไมครับ
เพราะว่าพี่ต่อมาเนี่ยต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับเส้นไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมวันนี้เราฉีกมาขนมจีน
คือไอ้อะไรที่ไปกินไก่ทอดพิซซ่า
ไม่มี
เนื้อไม่มี
อันนี้เชิญก๊อต
ไอ้อะไรที่เป็นบะหมี่
เส้น
ร้อนๆคือกู
กินแล้วอืดๆพองๆ ใช่
ดี
วันนี้เราก็เลยมากันที่ร้านขนมจีนบุฟเฟ่ฮะ
นะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแถวไหนพี่ต่อ
แถววิ่งเข้าเส้นทางแม่นาคือออกจากถนนบางบัวทองมาถนนกาญจนาเข้ามาครับผม
นะครับผมอยู่ในปั๊มปตทเลย
ใช่
แล้วข้างในปั๊มปตทเนี่ยมันมีร้านขนมจีนบุฟเฟ่ฮะ
ครับผม
ราคา 99 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าพี่ต่อว่าเราจะสามารถกินขนมจีนบุฟเฟ่ได้คุ้มค่าแค่ไหน
ครับ ถูกต้อง
ในราคา 99บาท
ตอนแรกจะไปถ่ายเลยนะ
ตอนแรกจะไปถ่ายบุฟเฟ่เค้ก
มึงดูกูแต่งตัวสิ แล้วมึงย้ายมากินขนมจีนโอ้ใส่ชุดขาวนี่ฮะ
<laughs> คุณเตรียมอะไรมาครับเนี่ย
อันนี้ฮะกันเปี้ยนฮะ
<laughs> คือขนมจีนเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่กินยังไงก็เลอะอ่ะคุณอยากได้สีอะไรอ่ะอยากได้เขียวๆก็แกงเขียวหวานไป
ก็เขียวหวาน เหลืองๆก็น้ำยาปกติ
ใช่
ดำๆก็นู่นเลยไตปลาฮะ
ครับผมเรียกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมนะฮะ
วันนี้เราตะลุยกันนะพี่ต่อผมว่าเรารีบเข้าดีกว่า
ครับ ทำไมคือเราหิวแล้ว
กูร้อนเนี่ย <laughs> ร้อนจริงๆเลยมึงดูเหงื่อกูเนี่ยดูเหงื่อกูนี่เนี่ย
หิวโคตรร้อนเลย โอ้ตายฮะ
ไปเข้าไปดูในร้านกันฮะ
ไปฮะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในร้านครับพี่ต่อนะโอ้โหอากาศ
ครับผม เย็นมากฮะ
แล้วไปยืนทำบ้าอะไรข้างหน้าร้านเมื่อกี้
ข้างในเนี่ยเป็นโซนเอสกิโมอ่ะ
ข้างนอก
ข้างนอกคือแม่งอูฐเดินเลย
ใช่ซาอุอาระเบีย
เจ้า
นะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรพี่ต่อ
หนมเส้นชาลิสาขนมจีนบุฟเฟ่99 บาท นี่รอบที่5
ไม่เช็ค สี่เทคห้าเทคอยู่เนี่ยเรานะครับผมหนมเส้นชาลิสา
ครับ ครับผม
ชาลิสาน่าจะเป็นชื่อของเจ้าของร้านไหมครับพี่
อ๋อพี่ชาลิสาอยู่ตรงนี้ด้วย
คุณพี่ชาลิสา
ครับผม
นะครับผมเขาขายเป็นขนมจีนบุฟเฟ่
ครับ
อย่างที่บอกว่าบุฟเฟ่คือกินได้ไม่อั้น
กินได้ไม่อั้นฮะ
นี่ดูป้ายนี่ทานไม่อิ่มห้ามกลับ
ทานไม่หมดขอปรับนะจ๊ะ
ก็เลือกเอาว่าเราจะกลับหรือเราจะโดนปรับ
หรือเราจะ ใช่
ปกติขนมจีนพี่ต่อกินอะไรบ้าง
ผมจะกินน้ำยาป่าน้ำยากะทิแกงไตปลา
ผมกินป่า แต่ผมกินน้ำพริก
อ่ะฮะ
ผมกินน้ำเงี้ยว
อ่า
ผมกินน้ำยาผมกินแกงเขียวหวานมีครบไหม
ครบจริงๆฮะ
ครบจริงๆนะ
นี่ครบจริงๆมีเมนูหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
มันขาดอะไรไหมขนมจีน มีอะไรพี่
ขนมจีนซาวน่า
อุ้ยที่นี่มีซาวน่าด้วยเหรอ
แล้วมึงไม่แก้เก้ออะไรกูเลย
ไม่แก้เรามุกคอยเลย
มึงก็ปล่อยตามนี้เลย
แล้วเขาหาว่าเรามุกล็อกไง <laughs> คือในราคา 99 บาท
ครับ
มีขนมจีนทั้งหมด7แบบน้ำยากะทิ
อ่ะ
น้ำแกงเขียวหวาน
อ่ะ
เอ้ยมึงก็หลบออกมาหน่อยดิ
กูก็ว่าทำไมมึงเก่งจังวะอ๋อมึงดูแค่นี้เหรอ
ไล่มาเลยเนี่ย
โอ้ตาย
น้ำยากะทิ
กะทิ
แกงเขียวหวาน
ครับ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวฮะ
น้ำยาป่า
ครับ
แกงไตปลา
ใช่
น้ำพริกเอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ถ่ายไปเลยแล้วกัน
ไอเนี้ย น้ำยาอะไรฮะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นขนมหวานนี่คือในราคา 99 บาทรวมขนมหวานด้วย
ขนมหวานด้วย
ไข่ต้มได้ไหม
ไข่ต้ม
แกะกินคิดตังค์เพิ่มไหมพี่
โอ้โหมีแคปหมูอีกเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันก็ไม่ได้แดกขนมจีนอีก
ก็คือมีครบอ่ะนี่ขนมจีนมี
ครับ นี่มีข้าวสวยให้ด้วย
เครื่องเคียงผักทั้งหมดนี่ในราคา 99 บาท
นี่คือราคาที่รวมน้ำเปล่าแล้ว
รวมน้ำด้วยเหรอพี่
ใช่ฮะน้ำดื่มด้วยเนี่ยรวมด้วยไม่เกี่ยวกับในตู้นะ
ผมบอกเลยว่า 99 บาทเนี่ยผมกลัวว่าเราจะกินไม่คุ้ม
ครับ
ผมก็เลยขออนุญาตพี่เขาว่าเราขออนุญาตเอาชามมาเองนะ
ใครกิน
เราสองคนไงคือกินบุฟเฟ่ต์ปกติเนี่ยชามเดียว
ครับ
ถ้าสมมุติเราเดินมาเติมหลายรอบเรากลัวจะน่าเกลียด
อายเขา
อายเขาเราขอแบบชามเดียวทีเดียวไปเลย
อย่างนี้ไม่อาย
ทุเรศให้สุดไปเลยแหละ <laughs> อย่าไปลังเล ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเป็นว่าเราตักเลยดีกว่าพี่
ตักเลยฮะ
ของพี่กินอะไรนะน้ำยาอะไรนะ
ผมจะกินน่าจะเป็นน้ำยาป่า โอ้โหนี่มันไม่น้อยนะเอาผมให้ก่อน พอยัง
โอ้ยังพี่
พอไหมครับ
เอาพอแล้วผมว่าเอาข้อนี้ก่อนดีกว่า เราได้เส้นขนมจีนมาแล้ว
ครับผม
นะครับผมต่อไปเราน้ำยาอะไรกันดีวะพี่ผมเลือกก่อนดีกว่าผมน้ำพริกก่อนแล้วดูเขามีกุ้งแห้งให้ด้วย
เลือกเลยฮะ
นี่ของผมได้แล้ว แล้วก็อันนี้ไข่
ฮะ
โอ้ย
ชีวิตน่าสงสาร
กลัวไม่คุ้มกลัวไม่คุ้ม
ชีวิตพี่เขาน่าสงสาร
เอาเท่านี้ก่อน
โอเคนี่พอแล้ว
นะครับอันนี้เขากินกับอะไรฮะผักแดกอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้หมด
ปกติเขากินกับหัวปี
อันนี้มันท้ายปีแล้วเด็ก
เออว่ะใช่
ไม่มีให้กิน
คนเขาก็ตามด่ากันอยู่นะคลิปที่แล้วไอ้มุกพวกเนี้ย <laughs> อันนี้ของพี่เป็นน้ำยาอะไร
น้ำยาป่าครับ
แต่เนื้อเขาเน้นๆอยู่นะถ้ามีคนมากินเยอะๆพี่ต่างนี้ตบนะเนี่ยคนข้างหลังพี่ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่เราได้มา
ครับผม
ของผมเป็นขนมจีนน้ำพริกฮะ
ของผมเป็นขนมจีนน้ำยาป่าฮะ
นี่นะครับผมนะไปลองชิมกันไหมพี่ต่อไปลองชิมกันดีกว่าเย็นๆตรงนี้
นี่ฮะ ไปฮะ
เอาฮะพี่ต่อครับ
ครับผม
นี่อันนี้ชามแรกของเรานะครับ
ใช่ว่าอะไรนะ
ชามแรกไง
มีหลายชามเหรอ
ใช่แล้วพี่ก็เติมหลายรอบไง
โอ้โหแล้วกูก็จัดมาซะเต็มเครื่องเลย
ของพี่ต่อเป็นน้ำยาป่าตีนไก่มาเต็มๆนะแล้วของผมเป็นน้ำพริก
ครับผม น้ำพริก
ก่อนกินเมื่อกี้ขอถ่ายรูปยกใหญ่เลย เดี๋ยวเขาจะทำแบบผ้าใบใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
อย่าทำแบบนี้
<laughs>
เปรี้ยวหวาน อร่อยเลย
ไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปผมว่ากินกำลังดีเลย
ที่เขาไม่ทำเผ็ดอ่ะผมรู้เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองขนมหวานอีก
อืม
<laughs> แล้วก็มีรสชาติเข้มข้น ของเขาจะมีแบบใส่เป็นกุ้งแห้งมาให้ด้วย
นี่ไม่ใช่กุ้งแห้งธรรมดานะกุ้ง
ตัวเบลอเลยนะ
ตัวเริ่มเลยดูตีนไก่เนี่ย
ทำไมมันเหลือนิ้วกลางอันเดียวทุกอันเลย
พี่เขาตัดทุกอัน ผมไปเอาความมั่นใจจากไหนมาวะ
ว่า
ผมต้องกินเยอะได้
<laughs> คือเห็นจานแล้วจะตักแบบหย่อมๆนึงมันก็น่าเกลียดอีก
น่าเกลียดอีก ไม่น่าเอามารวมกันเลยทุกรอบเลยเอาเราเอามารวมกันเนี่ย
<laughs>
รบกวนนะฮะรอบหน้าชวนอะไรที่เป็นแบบว่าวากิว A5
มันไม่ใช่ของถนัดพี่ไง
อ๋อผมต้องอยู่อย่างเงี้ยร้อนๆอะไรเงี้ยนะ
พี่ ต้อง <laughs> ร้อนหน้าเลอะเลอะ
กินยากๆลำบากเขาไว้
เนี่ย เฮ้ยล่าสุดคุณไปกินนี่ไงกุ้งมังกรไงต้องตัดต่อทำกุ้งมังกรฮะ
เฮ้ยผมบอกเลยช่องจะต่อแม่งมีทีเด็ด
ตอนนี้ตัดต่อออกมาเหมือนสารคดีคนตกกุ้งมากเลย
สัก วันนี้เรามาตกกุ้งกัน
เฮ้ยเขาบอกว่ามีเป็นไอ้นี่ด้วยจานเดียว
ใช่จานเดียว50 บาทเนี่ยจานเดียวเรากินจานเดียวนะ
มีขนมจีนมีน้ำยา มีไข่ต้ม
ใช่
ไอ้50 บาท
ของผม50 บาทใช่ไหมพี่จานเดียว
นี่จานเดียว50 บาท
ไม่คุยกับเราแล้ว
เขาบอกกูไม่อยากได้ยินเสียงพวกมึง <laughs> อันนี้ผมขอลองชิมน้ำยาป่านะฮะ มันจะมีกลิ่นของพวกผักชีลาว
ก็ที่เรา
อร่อยนะอร่อยนะ
เอาไปกินไหม
<laughs> นี่ตีนไก่
นิ้วเดียวทุกอันเลย
ใช่นิ้วกลางซะด้วย
ตอนนี้พี่ผู้ชายเขาเริ่มพยายามตักออกไปบ้าง
ตักออก
ว่าไอ้พวกดูแล้วดูทรงไอ้พวกนี้กินไม่เลิกแน่
คือถ้าคนธรรมดามาเขาตักเพิ่ม
เนาะ
ตักมาเพิ่ม
ของเราล่ะ
ตักออก <laughs> ตักไปเก็บเนี่ยทยอยตักเก็บไปเลย
บ้าตักเขามีลูกค้ามา เดี๋ยวจะเพิ่งเทหมดเดี๋ยวผมขอหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆคือถ้าใครไม่เคยกินขนมน้ำพริกอ่ะขนมจีนน้ำพริกอ่ะแต่ว่าจริงๆมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิด
นี่อร่อยว่ะ แต่จังหวัดบ้านผมจะออกหวานๆวันนี้แต่นี่อร่อยเลยนี่อร่อยเลยอ่ะ
ๆหวานกว่านี้อีกเหรอพี่
ไม่ทราบว่าพี่คนที่ไหนครับพี่ คนที่นี่เลยคนนนท์เลยนะฮะ พี่วิภาวี ใช่ไหม
ชาลินี
<laughs>
บอกแล้ว
โอ้ หาข้อมูลโคตรดีเลย
คือไออันที่แบบวางแผนว่าจะถ่ายอ่ะอันนั้นก็พูดบุกพูดผิดอยู่แล้วอันนี้แบบปุบปับมึงไม่ต้องเอามาเอาสาระกับกูเลยอ่ะ
พี่ถ้าปรับเท่าไหร่ครับพี่ครับ
พี่ต่อเนี่ยตอนช่วงเป็นทหารทนความลำบากมาทุกรูปแบบ
ครับ
ความทรมานอะไรเงี้ยแค่นี้ไม่ขนามือเขา
ฮะ นี่ผมเหรอ ทำไมผมรู้สึกว่าผมอ่อนมาก
อันนี้มีเวลาจำกัดไหมพี่
ไม่จำกัดจ้ะ
ปิดกี่โมงอ่ะ
ตอนนี้ปิด6 โมงปกติก่อนโควิดพี่ปิด 2 ทุ่ม
โอ้ย
โควิดนี่นะทำร้ายทั่วโลกจริงนะ
ใช่แต่เรานี่แค่ทำร้ายแค่พี่เขา
ตอนนี้ใครจะด่าช่อง EaterOat นะฮะขอให้ด่าอย่างอื่นนะครับผม
ครับ
อย่าด่าว่าอ้วน
เพราะว่าช่วงนี้ผมฟิตเนสแล้ว
ใช่ครับ
ช่วงนี้ผมไปฟิตเนสมาประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ครับ
นะครับผมน้ำหนักเท่าเดิมไอ้จัดปวดเข่าเพิ่มขึ้น <laughs> วิ่งมาละชั่วโมง
จริงๆพี่เขาพิสูจน์นะกินบุฟเฟ่ต์ติดห้องแอร์ไม่ได้
ยังไงฮะ เพราะว่านั่งนานไง
คนนั่งนานต้องทำให้ร้อนเข้าไว้
แล้วก็ปล่อยหนูปล่อยตะขาบปล่อยงู
โอ้หนักเลยนะ ว่าแล้วพี่ปิดแอร์เหอะพวกผมจะได้กลับ
อ๋ออันนี้หาเรื่องกลับยังไม่คุ้มเลยพี่จ่ายต้อง99เนี่ย
ว่าไง
เบิร์ดแล้ว เดี๋ยวรอพี่ต่อไปดักพร้อมกัน นี่ครับผม
นี่ครับผม
เรียกว่ารอบแรกหมดไปแล้ว
ครับผม
แล้วเราจะกินอีกสัก 4-5 รอบ
ว่าผมเจ้าจานเก็บ
<laughs> ครั้งนี้ผมขอกินข้าวด้วยนะแล้วกินกับขนมเจียนแกงเขียวหวาน
เดี๋ยวผมเป็นของขนมจีนนะฮะ
เดี๋ยว อะไรฮะ
เอาไปลองชิมไม่เฉย
ว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวผมจะต้องชิมทุกอันไง
อ๋อ เหมือนมาตัดแก้เขินน่ะ
นี่ครับโอ้ยน้ำเงี้ยวผมมองข้ามอะไรไปเมื่อกี้
เอาอีกแล้ว
ไม่เหมาะกับขนมจีนเลยขนมจีนนิดเดียว
มาของผมนี่มีน้ำยากะทิ
พี่ใช้ปลาอะไรทำครับเนี่ย ปลาทับทิมด้วย
งั้นเราผมขอแยก บ้านๆเลยแยก
ทำไมอ่ะ
เป็นสองน้ำ อันนี้เป็นแกงเขียวหวานนี่มีเลือดมีไก่มีฟัก เอาพูดตรงๆนะ
ครับ
จานเดียวไม่ก็จุกแล้ว
ใช่โอ้โหจุกจริง
เพื่อคนดู
ครับ
เขาบอกว่า EaterOat เนี่ยมึงต้องกินจุ
ใช่
มึงรีวิวไม่ได้ถามว่าอันนี้ใช่ไหมความสนุกที่พวกมึงต้องการ เนี่ย EaterOat เนี่ยกว่าจะทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยโอ้โหยากลำบาก
ใช่ฮะ
ลุงพลนั่งแดกไข่ดาว ลุงพลแดกไข่ดาวถ่ายครึ่งตัวด้วยถ่ายแบบหันข้างด้วย
ซอสแม็กกี้ไหมครับ
<laughs> มึงก็ไม่คอมเมนต์ด่าเขา
เออ
มึงแค่บอกว่าผมแนะนำนะครับทำไมลุงพลไม่กินกับซอสแม็กกี้มันช่วยทำให้ไข่อร่อยขึ้นครับ
เออ
<laughs> ร้านเรารุ่นพี่เรา
ครับ
จะเอาลุงพลมาอาบน้ำโชว์แล้ว <laughs> เขียวหวานดีเลยแหละรสชาติเค็มหวานเผ็ดเล็กๆหอมกลิ่นเครื่องแกง
อือหือ
อะไรฮะ
ผ้ากันเปื้อนมีไว้ทำไม
<laughs> เรากินจนลูกเขาร้องแล้วพี่
กิน
สงสารแม่เพราะฉะนั้นก็ตามมากินกันนะร้านนี้นะมีให้เลือกมากมายหนึ่งคือหลายน้ำยา
ครับผม อือหือ
ไข่ก็ฟรี
แคบหมูอีก
แคบหมูก็ฟรี ขนมหวานมีให้ด้วยน้ำ
มี น้ำฟรีด้วยฮะ
พกมา99 บาทพอจบ
ถูกต้องครับอิ่มแน่นอน
กินให้หมดไม่โดนค่าปรับกลับบ้านได้
ใช่ครับผม
นี่
แม่
ขอให้พวกมันอะไรนะ อะไรนะลูก เอาละฮะน้องไล่แล้วครับผมรีบฮะเราสองคน อันนี้เป็นน้ำยากะทิเรียกว่าเป็นเบสิกเลยของขนมจีนเนาะ
ครับ
หอมกลิ่นเครื่องแกงหอมกลิ่นปลา
ก็ใช้ปลาทับทิมด้วย
มีเนื้อปลาแล้วก็เผ็ดอันนี้เผ็ดเลยเผ็ดเกิน
เผ็ดใส่น้ำปลานิดหน่อย
ไม่ไหวไตปลาไม่ไหวน้ำยาป่าก็ไม่ไหวแล้ว น้ำเงี้ยวก็เผ็ดไม่ไหวครบแล้วนี่
คือมึงจะไม่แดกแล้วล่ะ ตอนนี้นมหวานเป็นอะไรนะครับพี่
เผือกค่ะ
เขาหาว่าเราเสือกหรือเปล่า
เผือก เดี๋ยวผมไปตักมาก่อนเลยดีกว่า
พี่ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเหมือนเด็กเสิร์ฟที่แอบสอยของลูกค้ากินมากเลย <laughs> นี่ครับ อันนี้เผือกต้มกะทิก็ไม่ได้มาทำมายุ่ยๆนะ
โอ้โหเผือกแบบแล้วเผือกแพงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำเมนูพิเศษ
ครับผม
เรียกว่าเป็นเมนูที่กำลังดราม่าอยู่เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาทำไก่กะทิ
ใช่ฮะ
ให้ดูกันตรงนี้เลย
เราจะไปฝังดินกัน
ไม่เราแค่เอากะทิราดเข้ามาบน
กะทิเผือกเนี่ยนะ ก็เป็น
เป็นไก่กะทิ
อันนี้ไก่
ครับผม
อันนี้กะทิ
ครับ
ราดลงไป
ปึ๊บ
เป็น
ไก่กะทิฮะเชื่อไหมเมนูนี้นะลุงพลกินก็2 ล้านวิว
เดี๋ยวลุงก็กลับแล้วลูก
ให้ดูให้ดูพี่แจ็คแฟนฉัน
ใครก็ได้มาเถอะ
นี่
นี่
นี่คอมเมนต์เขาด่าพี่เพียบเลยนะพี่
มึงเหลือข้าวอยู่ก้อนหนึ่งมึงก็ยังไปหยิบแคปหมูเข้าไปอีก
อ่ะครับพี่ต่อ
ครับผม
เรียกว่าหมดแล้วนะหนึ่งอิ่มของเราคุ้มไหม
ไม่คุ้ม
เราไม่คุ้ม
ร้านไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยกันรายดงรายได้
วันนี้เราคร่าวๆประมาณนี้
ครับผม
สำหรับมื้อกลางวันของเราหนึ่งอิ่ม
ครับผม
เนาะยังไงก็ฝากกดติดตามเอ้ยช่องพี่ต่อ
ครับผม
ช่องพี่ต่อตอนนี้โอ้โหมี
เป็นล้าน
2 คลิปตอนนี้ <laughs> ณวันที่ถ่าย2 คลิปณวันที่ออกอาจจะ3 คลิปแล้ว
ครับผม
นะครับผมก็ดูเพื่อความบันเทิง
ถูกต้องครับผม
นี่มีให้คุณแน่นอน
ไม่ต้องไปหวังสาระอะไรช่องผมแน่นอนฮะ
นะครับผมแล้วก็ EaterOat ฮะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของคอนเทนต์เรื่องการกิน
ครับผม
นะครับผมวันนี้เราสองคนก็ลากันไปก่อนขอตัวดีกว่า
ครับผม
นะครับไปเล่นสงกรานต์ดีกว่าพี่
เอาเล่นอะไรนะ
สงกรานต์
เปียกแน่นอนฮะ
แห้ง <laughs> แห้งตั้งแต่เช้าเปียกอย่างเดียวคือเปียกเหงื่อนี่แหละ นะครับไปก่อนฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ